อ๋อเห็นแล้ว สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับอ้ายทอฟฟี่ครับมื้อนี้ อ้ายทอฟฟี่ก็อยู่ให้ครับ อยู่ไร่แสนสุขนะครับมื้อนี้ก็สิมาแบบ พ่นยาครับยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้าข้าวโพดครับข้าวโพดกำลังนะครับกำลังงามๆครับ งามทั้งข้าวโพดงามทั้ง หญ้าครับ เดี๋ยวก็มีตัวนี้ครับ สิมาฉีดครับ คาราลิสนี่ สารกำจัดวัชพืชนะครับ มาเบิ่งกันว่ามันสิตายบ่ครับ ใช้ยี่ห้อนี้ครับ สิ อันนี้ข้าวโพด ผสมน้ำ หกสิบถึงแปดสิบ ลิตร พ่นบนพื้นที่หนึ่งไร่ อัตรา หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสี่สิบ มิลลิลิตร ผสมน้ำ สิบห้าถึง ยี่สิบ ลิตรนะครับ พ่นบน ได้หนึ่งไร่ อันนี้ข้าวโพดข้างล่างก็สิเป็นแบบข้าวโพดได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ มาพ่นกัน บ่มีเวลาเพิ่งมีเวลามาพ่นครับ นี่ครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวถามมึงผลงานครับจักอาทิตย์หนึ่ง สิตายบ่หญ้าครับ มึงพาทุกคนไปเบิ่งข้าวโพดครับมึงครับต้นข้าวโพดกำลังงามๆครับ เขียวเลยครับ นี่ต้นข้าวโพด โปะเลยครับ นี่ โปะครับไม่ได้ปลูกหลายครับ ลองมึงเดี๋ยวทางพูนก็สิปลูกอีกครับเดี๋ยวจังหน่อยก็สิปลูกอีก นี่ โอ้ลืมใส่หน้ากากครับใส่หน้ากาก ใส่ใส่หน้า ง่ายได้ ยังต้องคงควาย เผาต้นทุเรียน คำอะไรครับพี่น้องครับ แล้ววันนี้ครับ โอเคครับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ครับ พ่นยาฆ่าหญ้าครับ ครับขออวยพรคนที่ดูคลิปมีความสุขเลยครับ
ចេះពេញនោះ
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆครับ โอเคครับ ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับสองผมครับ
ข้างเป็ด